มาดูวิธีทอดที่ไม่ติดกระทะ ไข่แดงค่ะ ไม่ต้องไข่เป็ดก็ได้นะ ไข่ไก่นี่แหละ ไข่แดงนิดหน่อย น้ำมันพืชนิดหน่อย ผสม เราก็จะใช้กระทะที่มีเนาะ ใบเล็กๆ ขอบข้างให้ร้อนๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเราร่อนแล้วเขาจะติดเป็นขอบให้เราเนาะ เสร็จแล้วลดไฟลงใส่น้ำมันไข่ลงไปค่ะ น้ำมันที่เราผสมไข่แดงลงไปค่ะ ใส่น้ำมันที่เราผสมไข่แดงลงไป กระดาษทิชชู่ลงครัวค่ะ ขนมนี้ต้องคนทุกครั้ง วนได้ขอบขนมแล้วปิดฝา เริ่มเหลืองแล้วค่ะ นี่เราก็ใส่มะพร้าว เพราะว่ามะพร้าวเราไม่ได้นึ่งนะ ปิดอบไว้ก่อนค่ะ สักครู่ให้มะพร้าวสุก โรยงาโรยน้ำตาลเลยค่ะ ทำทานเองง่ายๆ แต่ขั้นตอนเขาจะเยอะหน่อย ถังทอง ถังทองก็ได้ ถังแตกก็ได้ ถังตัวเดียวกันกรอบ คราวนี้เรามาดูกระทะธรรมดามั่งค่ะ ไข่แดงที่ผสมน้ำมันนะคะ ใส่ลงไป ทิชชู่ลง ทิชชู่ลงครัวเช็ด ปัดฝุ่นไม่ออก ปิด ดีแล้วใส่มะพร้าวค่ะ ปิดแป๊บหนึ่งเนาะ ให้มะพร้าวสุก แค่นี้นะคะ ก็ ดึงมาประกบกันเลย ชิ้นนี้เป็นกระทะธรรมดา ชิ้นนี้เป็นกระทะเทฟลอน กรอบมาก ลองไปทำดูค่ะ ลองใช้วิธีทอดไม่ติดกระทะของเราไปทำดูนะคะ